ครับ เราคานมาเป็นเต่าประมาณ ชั่วโมงกว่าๆพอดีสัญญาณ ตัว engine หายไปแล้วครับ ตอนนี้สามารถกลับมาทำความเร็วได้อีกครั้งหนึ่ง ก็ลองไปเรื่อยๆครับ ก็ขอรายงานสภาพอากาศเลยครับ สภาพการจราจรดิ <laughs> ตอนนี้ครับเส้นนครสวรรค์มุ่งหน้ากรุงเทพครับ การจราจรยังไม่ติดขัดครับ ก็รถ ก็ไม่ได้หนาตาเท่าไหร่ครับ ใช้ความเร็วได้ ท่านที่อยากเดินทางนะครับ ช่วงเช้าๆอย่างนี้ก็ ยังไม่ติดเท่าไหร่ครับ ก็ บอกไว้เป็นไกด์ ใครที่จะกำลังจะเดินทางนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าทาง อยุธยาบางปะหัน ออกไปทางโน้นครับ ไม่อยากเข้าตัว ผ่ากรุงเทพเท่าไหร่รถน่าจะติด เดี๋ยวใช้เส้นทางกาญจนาวิ่งออก ขึ้นไปทางโน้น รายงานโดยเคยิ่งเจริญเครดิต นี่ถึงบ้านน้าเพนเลยใช่ไหมนะ
เลยแล้ว
เลยแล้วเหรอ ครับ รถใช้ความเร็วได้ดีครับ อยู่ดีๆ engine มันก็หายไปเฉยเลย เราก็งงเหมือนกัน แต่ก็ขับมาได้เรื่อยๆครับ อัตราเร่งก็ปกติดี สงสัยน็อตมันจะหลวมหรือเปล่า <laughs> ครับผมรายงานเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเราเจอกัน เนาะ